อย่าดูถูกเงิน อย่าดูหมิ่นเงินนะครับ อย่าเหยียดหยามเงินนะครับ อย่าเบื่อหน่ายเงิน แต่เราต้องบูชา เราต้องกราบไหว้ เราต้องคลั่งไคล้ เราต้องเทิดทูนนะพี่น้องครับ ยิ่งเทิดทูน ยิ่งบูชานะครับ ยิ่งให้ความสำคัญ ยิ่งคารวะ ยิ่งสำนึกบุญคุณเท่าไหร่ เงินทองจะไหลมาเทมา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเขาเรียกว่าแรงดึงดูด มันเป็นการแบบผกเขาเรียกว่า <clears throat> ยิ่งคุณคิดถึงอะไรมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะดึงดูดมาเท่านั้น ยิ่งคุณเทิดทูนมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะดึงดูดมาเท่านั้น ยิ่งคุณรู้สึกสำนึกบุญคุณเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะดึงดูดมาเท่านั้น ยิ่งคุณให้ความสำคัญเท่าไหร่ มันก็ดึงดูดมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยเราจะต้องบูชา ต้องเทิดทูน <clears throat> เราต้องคารวะ <clears throat> เราต้องสำนึกบุญคุณ เราต้องเห็นคุณค่าอย่างที่สุดของชีวิตเลย อย่าบอกนะครับว่าเงินไม่สำคัญ ถ้าเราบอกนี้ต้องตบปากตัวเองดังๆเลย ตบปากเลย ให้ให้เลือดกบปากเลย ไม่ได้เลย เงินมันสำคัญและมันสำคัญมากๆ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 สำหรับคนที่เรารัก มันสำคัญมากๆในเวลาที่เราอยากจะใช้แล้วมันไม่มี ในเวลาที่เราจำเป็นที่สุดสำหรับคนที่เรารักสำหรับตัวเราแล้วมันไม่มีมันสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเงินโคตรสำคัญ เราต้องบูชา เราต้องเทิดทูน เราต้องคารวะ เราต้องสำนึกบุญคุณ เราจงอยากได้เงินทองถึงจะไหลมาเทมานะครับ